นะครับวันนี้เรามุ่งเน้นนะครับความปลอดภัยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว โดยเรานำมาสคอตนะครับเป็นสัญลักษณ์ประจำสวนสัตว์สงขลาครับมาเป็นตัวแทนในการรณรงค์นะครับ เชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ และตอนนี้ครับนำโดยขบวนน้องสมเสกนะครับเข้าจุดคัดกรองก่อนนะครับ
เอาทุกตัวเลยมาเร็ว เอาเลย เอาเลยครับ
นะครับตอนนี้ที่น้องๆเห็นนะครับตัวอะไรครับ สงเซนหรือว่าผสมเซนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ประจำสวนสัตว์สงขลานะครับซึ่งเราเป็น
เอาเลยครับ
ศูนย์เพาะเลี้ยงสงเซนนะครับ ทางภาคใต้นะครับและต่อ นี่ครับใส่หน้ากากอนามัยนะครับเหมือนน้องๆเลยไหม เหมือนน้องๆเลยนะครับใส่หน้ากากอนามัยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับและก็ป้องกันนะครับโรคโควิด -19 นะครับ มาสคอตครับสวนสัตว์สงขลาหน่อยครับ แต่ก็นะครับ ตอนนี้นะครับเราทราบว่าเรามีนะครับอีก
ถอยครับ
นะครับ โอ้ย เรียนนะครับมาจากไหนครับคุ้นๆนะ
เดี๋ยวเอาหยุดข้างหน้าหยุดก่อน
แมส no entry นะครับ ไม่มีแมสห้ามเข้าสวนสัตว์นะครับ นะครับที่เข้ามาในรอบห้ามเข้าสวนสัตว์นะครับ
เดินมาเลยครับน้องน้องเดินไปก่อนครับน้องผ่านแล้ว
ก่อนจะเข้าเราสแกนวัดอุณหภูมิก่อนเลยนะครับ นี่ฮะนี่คือมาตรการความปลอดภัยนะครับ
พอครับ
ของสวนสัตว์สงขลานะครับ ในวันนี้ครับได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการนะครับสวนสัตว์สงขลาครับ คุณวันชัยนะครับตันวัฒนะนะครับ มองเห็นเว้นหน่อยเว้นระยะห่างครับเจ้ายีราฟครับอะไรครับ ช่วงแขนหรือมาตรฐานครับ2 เมตร หรือ1 เมตร
อันนี้พี่แมสคอตจากสวนสัตว์นะครับ จะมารณรงค์ให้เที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับมาร่วมกันฟังเพลงนะครับ เที่ยวสวนสัตว์จะปลอดภัยกันนะครับ เพื่อร่วมกันป้องกันโรคระบาดโควิด -19 ที่ระบาดในรอบนี้นะครับเชิญชวนทุกคนนะครับเที่ยวสวนสัตว์จะปลอดภัยโย่เที่ยวสวนสัตว์จะปลอดภัยโย่ใส่แมส100%ใส่แมส100%เว้นระยะห่างเว้นระยะห่าง เข้าจุดคัดกรองเข้าจุดคัดกรอง สแกนไทยชนะสแกนไทยชนะปลอดภัย100%โย่ ร้องได้ร้องตาม
ไหนอ่ะเสียงไม่มีเลยอ่ะ
ดูแล้วน้องต้องใส่แมสนะครับเที่ยวสวนสัตว์ต้องใส่แมส
ดีครับดีครับใกล้ตัวนะครับตอนนี้น้ำย่อยนะ
โหลด้วยโหลด้วย
อ่ะตบมือให้กับตัวเอง อันนี้ครับเรามีนะครับ ให้ความปลอดภัยด้วยแมสนะครับโลโก้สวนสัตว์สงขลานะครับเป็นของที่ระลึกนะครับจากซานตาคลอสนะครับ
อ้าวแบ่งกันลูกแบ่งกัน
แล้วก็ เอาแจกกันนะครับวันนี้นะฮะ
เอาคนหน้าแล้วเอาแป๊บด้วย
โอ้ในกระเป๋านะครับ มีรางวัลให้ด้วยนะครับ
คุณ
อาจจะไม่ได้ทุกคนนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวสวนสัตว์ จะให้บริการนะครับในเรื่องของ
ครับแบ่งลงไปลูกแบ่งลงไปลูก
ไปชมสัตว์นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับให้ความรู้ นะครับในเรื่องของสัตว์ป่านานาชนิด
ครับแบ่งลงไปลูกแบ่งลงไป
นะครับ ก็กิจกรรมนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับโรงเรียนนะครับและคุณครูผู้ปกครองนะครับ
ไปลูก
แล้วก็เจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาด้วยนะครับกับกิจกรรมรณรงค์ นะครับเพื่อต่อต้านนะครับโควิด -19 นะครับ
ครับ
ขอบคุณน้องๆมัสคอตตัวเองอีกแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่สุบายนะครับ
เดินชนน้องนะ
น้องๆอย่าแอบหยิกมัสคอตนะครับ นี่ครับ ซันตี้ก็ไปด้วยนะซันตี้ก็ไปด้วยนะครับ แล้วก็ หันหน้ากลับมาเลยครับหันหน้ากลับมานี่เลยครับ
ดีนะครับอย่าไปชนอย่าไปชนน้องนะอย่าไปชนน้อง
คุณครูก็ร่วมถ่ายภาพกับเราด้วยนะขอบคุณนะครับ แล้วก็สนใจนะครับที่จะเข้าชมนะครับข้อมูลกิจกรรมต่างๆของสวนสัตว์สงขลานะครับ เต็มครับ สนใจที่จะเข้าชมนะครับกิจกรรมข้อมูลต่างๆภายในสวนสัตว์สงขลานะครับก็สามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์นะครับหรือ
ตลอดด้วยไม่ให้มีความสุข ยกแขนมีความสุข มีความสุขนะครับ เรามารณรงค์นักท่องเที่ยวให้ใส่แมส 100% เว้นระยะห่างเที่ยวสวนสัตว์อย่างปลอดภัย ป้องกันโควิด นะครับ สวัสดีพี่ไดโนเสาร์ ใส่แมสด้วยครับเพื่อความปลอดภัย ร่วมรณรงค์นักท่องเที่ยวทุกคนใส่แมสนะครับต่อสู้กับโควิดให้ได้นะครับ บอกน้ำชายน้ำชาย
ครับ
ขอแบบแรดๆเลยได้ไหมคะแบบแรดๆลิง ลิงตัวเมียเลย
จ้างร้อยทำสอง
ครับวันนี้สวนสัตว์สงขลาก็ได้ร่วมกันปล่อยกระบวนการซานต้าซานตี้และมาสคอตนะครับรณรงค์ร่วมกันป้องกันโรคโควิด -19 นะครับโดยการที่จะ เชิญชวนทุกท่านร่วมกันใส่แมส 100% เว้นระยะห่างเข้าจุดคัดกรอง รวมถึงการสแกนไทยชนะในทุกสถานที่ที่ไปท่องเที่ยวนะครับ เพื่อที่จะต่อสู้กับโรคระบาดในครั้งนี้ด้วยกันนะครับ